สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ วันนี้ทางช่องเราก็มี 7 สายพันธุ์สุนัขครับ ที่ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำเอาเสียเลย แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ เราไปดูสายพันธุ์แรกก็คือเจ้าปักนั่นเองครับ น้องหมาตัวเล็กหน้าเด๋อตัวนี้ช่างไม่เหมาะกับการว่ายน้ำเอาเสียเลยครับ สาเหตุก็เพราะช่วงหน้าที่สั้นของเขาครับทำให้การยกหน้าขึ้นเหนือน้ำขณะที่เขานั้นลอยตัวเป็นเรื่องที่ยากสำหรับพวกมันมากๆครับ สายพันธุ์ที่2บูลด็อก พวกมันนั้นมีร่างกายที่กำยำครับ หนาแน่นและก็น้ำหนักตัวที่เยอะ แต่ดันมีช่วงขาที่สั้นนั่นเอง โดยสรีระเช่นนี้ทำให้พวกเขานั้นสามารถลอยตัวอยู่บนน้ำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ สายพันธุ์ที่ 3 ดัชชุน สาเหตุหลักๆเลยก็เพราะว่าพวกมันนั้นมีขาที่สั้นมากๆครับ แต่ดัชชุนก็สามารถว่ายน้ำได้ ไม่ใช่ว่าว่ายน้ำไม่ได้เลยนะครับ ลอยตัวง่ายๆได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรครับแค่พวกมันนั้นจะไม่เก่งเรื่องการว่ายน้ำเฉยๆเท่านั้นเอง สายพันธุ์ที่ 4 เฟรนช์ บูลด็อก เหตุผลที่เฟรนชี่นั้นมีสาเหตุเหมือนกับบูลด็อกเลย โดยสรีระร่างกายที่ไม่ส่งเสริมต่อการว่ายน้ำเท่าไหร่นั่นเองครับ เหมือนกับเจ้าบูลด็อกเลยครับ สายพันธุ์ที่ 5 คอกี คอกี้นั้นมีขาที่สั้นครับ แต่กลับมีลำตัวที่หนาแน่น ทำให้ว่ายน้ำได้ไม่เก่งเท่าไหร่ แม้พวกมันนั้นจะเป็นสุนัขที่ชื่นชอบการเล่นน้ำมากๆก็ตามครับลองหาสระเล็กๆให้พวกเขานั้นเล่นแทนก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งครับ สายพันธุ์ที่ 6 บาสเซตฮาวด์ ลักษณะขาที่สั้น ลำตัวต่ำ โครงสร้างหน้าแน่น ทั้งกล้ามเนื้อและก็กระดูกครับ ทำให้พวกมันนั้นไม่เก่งเรื่องการว่ายน้ำ แต่พวกมันยังพอว่ายน้ำได้ หรือว่าลอยตัวได้อยู่ครับ ควรจะหาสระน้ำเล่นให้กับเขาเหมือนกับเจ้าคอกี้ครับ สายพันธุ์ที่ 7 ชิสุ ชิสุเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ร่างกายของเขานั้นเย็นได้ง่ายครับ ทำให้พวกมันนั้นไม่เหมาะกับการเล่นน้ำเท่าไหร่ ยิ่งทั้งขนของพวกมันแล้วยังกักเก็บน้ำไว้ด้วย ทำให้แม้ร่างกายจะเล็กบางก็จริง แต่ต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากน้ำในขนของเขาครับ แถมลักษณะหน้าของเขานั้นก็สั้น ทำให้หายใจได้ลำบากด้วยเช่นกันครับ ถือเป็นอุปสรรคต่อการว่ายน้ำเลยก็ว่าได้ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 7 สายพันธุ์สุนัขที่ไม่ค่อยเหมาะกับการว่ายน้ำเท่าไหร่แต่คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับที่มาบอกสายพันธุ์สุนัขที่ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำครับ แต่ส่วนมากเพื่อนๆเห็นไหมครับ ส่วนมากจะเป็นสุนัขที่มีขาสั้น หรือไม่ก็มีสรีระตัวที่ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำครับ หรือว่าเป็นสุนัขที่หน้าสั้นนั่นเองครับทำให้ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำแต่อย่างใด แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆของช่องเราครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม